The top of mountain is there. สูงกว่าระดับน้ำทะเล 2,258 เมตร อีกนิดนึงฮะ เราจะถึงจุดสูงสุด เมฆอยู่ใกล้ๆเราเลย ตอนนี้ Wow, good. เรามาถึงจุดสูงสุดแล้ว อยากเอาธงชาติไทยมาปักไว้นะ โอ้นี่คือ top ถึงแล้ว พิชิต Bromo Mountain แล้ว